ทำไมประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์ถึงมี f 3 5ได้เร็ว,วนะทำไมต้องมาฝึกบินปร,ประเทศไทยถามว่าคุณได้อะไรได้ไอเอฟสสับป,ประรังเคโกโรโกโซเก,ก่าก็เก่าแล้วคุณแลกอะไรอธิปไตยบนน่านฟ้าประเทศไทยหรือ,อยังไงลองใช้จักกะง่ายๆคิดท,ท่านม่ทราอากาศ ชมครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้พูดเรื่องการที่ประเทศไทยกองทัพอากาศหรือรัฐบาลให้กองทัพสิงคโปร์มาเช่าฐานทัพอากาศเพื่อจะฝึกบินเครื่องบิน F16 และ F35 ที่มาที่ไปเนี่ยตั้งแต่ปี2524นายีแล้วฮะรัฐบาลคอรมอให้กองทัพอากาศสิงคโปร์ฝึกบินในประเทศไทยขอใช้วิธีฝึกบินที่กาญจนบุรีพื้นที่ฝึกอยู่บริเวณชายแดนไทยพมา่าท่านผู้ชมรู้ไหมเขาไปฝึกบิน บริเวณไทยชายแดนไทยพมา่าซึ่งเป็นเขตยึดครองของกองทัพกะเหรี่ยงอิสระบริเวณนั้นเรียกว่าบ้านกะเหรี่ยงโตถะบ้านหนองสีมงคลบ้านห้วยน้ำขาวอยู่ในเขตอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบรุรีอาวุธกระสุนที่ใช้ในการฝึกส่งมาจากสิงคโปร์ในปีหนึ่งปีหนึ่งมีการฝึก3มรุ่นรุ่นหนึ่งใช้เวลา2เดือนหรือบางปีมีถึง4รุ่นนอกจากนั้นแล้วกองทัพอากาศสิงคโปร์ยังขอใช้พื้นที่ฝึกที่กองบิน1จอจังหวัดนครราชสีมาเป็นประจำทุกปีทำสัญญ,ญาปีต่อปี นอกจากนั้นแล้วกองทัพประกาศสิงคโปร์ก็ยังปี2535ขอใช้กองบิน2โคกกระเทียมเป็นที่ฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ปลายปี2547ในสมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกได้ให้รัฐบ,บาลสิงคโปร์เช่าสนามบินกองบิน23จังหวัดอุดรธานี <c oughs> เป็นระยะเวลา15ปีเป็นฐานฝึกบินเครื่องบินขับไล่ F16 แบบ A B C D จะทบทวนสัญญาทุกๆ5ปีผมมีข้อคิดอย่างนี้ แล้วผมจะฝากไปถึงกองทัพอากาศด้วยเท่าที่ผมรู้เนี่ยกองทัพสิงคโปร์หรือประเทศสิงคโปร์เนี่ยได้มอบค่าตอบแทนในการเช่าสถานที่ด้วยการยกฝูงบิน F16 เก่าๆเอามาให้กองทัพอากาศเอามาใช้ผมอยากจะถามผู้ใหญ่ในกองทัพอากาศแล้วถามรัฐบาลไทยว่าพวกคุณสติปัญญาต่ําต้อยถึงขนาดนั้นเรอท,ที่เที่ยวไปยกฐานทัพให้ต่างชาติมาฝึกบินท่านผู้ชมตามผมมา ไอ้สิงคโปร์ประเทศบ้านเนี่ยมันเป็นสุนัขรับใช้ของเมริกามาตั้งนานแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ประเทศเล็กนิดเดียวยังเล็กกว่าเขตพระนครประชากรยังน้อยกว่าเขตประชากรเขตพระนครอีกทะลึ่งมี F16 แล้วก็ F35 มซึ่งเป็นเครื่องบ,บินที่ใหม่ที่สุดในโลกทำไมประเทศสิงคโปร์เนี่ยต้องมี F35 เป็นฝูง หรือว่าเป็นนอมินีให้อเมริกาในการมาเช็คและไม่ได้ใช้แค่ฐานบินที่เดียวนะปเดี๋ยวก็ไปขอใช้โคราชปเดี๋ยวก็ขอใช้อูดรลลำพองโน,โน่นนี่นั่นนี่เรากําลังยกอธิปไตยทางอากาศให้กับสิงคโปร์ได้ไงคุณอย่ามาแก้ตัวกองทัพอากาศว่าเฮ้ยเวลามันบินมันต้องเอาแผนการบินมาให้โอเคการฝึกบินเอาแผนการบินให้แต่ถ้าเวลามีเรื่องคุณจะรู้ได้ยังไงว่าไอ3เอฟสานั้นเป็น F-35 ที่ไม่มีปัญหาอะไรกับประเทศเพื่อนบ้าน เพอเพอรเวลามีเรื่องกันรบกันแล้วใครเขาจะไปสนใจแผนการบินของคุณถามว่าคุณได้อะไรได้ไอเอฟสิบหกสับประรังเคโกโรโกโซ์เก่าก็เก่าแล้วคุณแลกอะไรอธิปไตยบนน่านฟ้าประเทศไทยหรือ,อยังไงสิงคโปร์มาอยู่ติดมาเลเซียทําไมมันไม่ขออนุญาตมาเลเซียฝึกบินล่ะทําไมเสือกมาฝึกบินที่เมืองไทยคุณกําลังเป็นเอเย่นเป็นในหน้าให้ประเทศมหาอำนาจใช้นอมินีเช่นสิงคโปร์แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่า F-35 ที่มันบินอยู่เนี่ยมันไม่มีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส ที่จะสืบราชาการลับสามารถจะยิงเลเซอร์สืบราชการลับจากทางลาวจากทางเขเมรจากทางเวียดนามหรือทางจีนตอนใต้คุณก็ไม่รู้ผมว่ากองทัพอากาศต้องทบทวนเรื่องนี้เสียใหม่ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้เลยงานนี้ตะก,กะอะไรที่คุณอ้างในการให้มันฝึกบินเนี่ยผมรับไม่ได้และผมไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนรับถ้ามือไม่มาฝึกบินกูตายมหมไม่ตายก็ไปฝึกบินมาเลเซียสิรับประเทศที่อยู่ใน ท่าผู้ชมครับประเทศที่อยู่ในสิงคโปร์จะไปรบกับใครถ้าฝึกบินก็ฝึกบินในสิงคโปร์ได้ก็บินออกทะเลสิก็ไม่เสียหายอะไรไม่ใช่เหรอทําไมต้องมาฝึกบินปร,ประเทศไทยนี่แสดงว่ามันรู้ขี้รู้ไส้ของกําลังทหารหน่วยที่ตั้งทหารในประเทศไทยทุกจุดแล้วจากการที่มันเข้ามาฝึกบินตั้งแต่ปี2542กี่ปีแล้วที่มันทำมาอีกแบบนี้ คุณได้อะไรจากมันบ้างสิงคโปร์คุณไม่เคยได้อะไรจากมันเลยลก็สิงคโปร์คือในหน้าของอเมริกาในการที่รุกเข้ามาในพื้นภูมิภาคนี้แล้วคุณรู้มาการที่คุณให้สิงคโปร์มาฝึกบินตรงนี้เนี่ยก็ให้เกิดสนามบินฐานทัพอากาศเขาล้อมเมืองไทยไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะพูดให้ฟังว่าเขาล้อมอยังไง ไอ้บ้าสิงคโปร์มาฝึกบินนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหตุผลสําคัญที่เขาต้องมาตั้งฐานทัพทางลาวทางพมา่าทางกัมพูชาเพื่อมาล้อมประเทศไทยผมอับอายขายหน้าแทนกองทัพประกาศขายหน้าคุณทําเรื่องแบบนี้คุณหน้าที่จะบอกว่าเราไม่ต่อสัญญาอีกแล้วลองใช้จักกะง่ายๆคิดท่นานไม่ทัพประกาศ F35 ที่ท่านกําลังจะเจรจาซื้อเนี่ยสิงคโปร์มันมีมาพักหนึ่งละทําไมประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์ถึงมี F35 ได้เร็วนะ ที่มันมีได้เร็วเพราะว่ามันเป็นนอมินีของอเมริกาแล้วถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้ามีการรบกันจริงๆจากการเชนบุรีเนี่ยเข้าไปในพม่าเนี่ยประเดี๋ยวเดียวเองมันติดชายแดนพม่าเลยถ้ามีการที่จะต้องถล่มพม่ากันมันคุ้มเหรือที่ท่านให้เพื่อแรกกับไอ้เอฟสิบหกสับประรเกงของฝูงนั้นแล้วสภาพ F16 ที่มันให้มาวันนี้เป็นยังไงบ้างนี่เป็นการบ้านที่ผมฝากกองทัพอากาศไปคิดผมอยากท่านมีศักดิ์ศรีซสหน่อยได้ไหมท่านเข้าใจคําว่าศักดิ์ศรีไหมศักดิ์ศรี เอาไว้รอทิดหน้าผมจะพูดเรื่องนี้และพูดเรื่องสงครามโลกครั้งที่3ามกำลังจะมีโอกาสขึ้นเกิดขึ้นหรือไม่มีกี่จุดบ้างที่จะเป็นตัวจุดชนวนสงครามโลก